เชฟผู้ท้าชิงครับ
แกะกั้งนี่แบบว่าโหชำนาญมาก
โอ้สวยด้วยนะ
สวย
คือสามารถแกะออกมาได้ทั้งตัวเลยคือไม่ได้ออกมาเป็นแบบเละๆนะ
คือเขาเอานิ้วสอด
นี่ไงนี่ไงเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูวิธีแกะ
น่าสนใจฮะน่าสนใจ
ใช่
บอกว่าเชฟชาวอิตาเลียนครับ
ครับอ๋อ
เขาอยากทำอาหารที่ค่อนข้างจะเรียบง่าย
ครับ
แล้วแอบ twist อะไรเล็กๆน้อยๆเป็นการสร้างความประหลาดใจ
อ๋อ
อ่าซึ่งอันนี้เขาบอกว่าจะเป็นเทคนิคส่วนตัวของเขาเลย
แต่พูดถึงกั้งกระดานแล้วเนี่ยสมมติว่าเราแค่นึ่งเฉยๆนะจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็อร่อยแล้วนะ
ครับ
เราไม่ต้องนึ่งนะคะเราขึ้นมาถึงแล้วเราจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเลยก็อร่อยแล้วนะคะ
แล้วฮะ
เป็นแบบสไตล์คล้ายๆกับ
ซาชิมิ
ใช่ถูกต้อง
อ๋อเริ่มไอ้นี่แล้ว
นี่เนยไหมฮะ
เนย
เขาเอามา poach ใน butter นะคะอาจจะมีไวน์อะไรอย่างเงี้ยเนอะ
คุณตาครับเมนูของเชฟผู้ท้าชิงเมนูที่หนึ่งกั้งหลากสัญชาติเมนูที่สองกั้ง two ways เมนูที่สาม mix tartar เมนูที่สี่กั้ง beurre blanc ครับ
โอ้โห
เจ๋งครับอันนี้ผมชอบมากเลย
ต้องยอมรับ
วิธีคิดสุดยอดมากครับด้วยนี่เชฟผู้ท้าชิงนี่ใช้กั้งไม่หยุดยั้งเลยครับ
ใช้กั้งแบบ
เราว่าเขาใช้กั้งไป
ไม่มี limit ฮะ
ไม่มี limit ใช่อ่านี่มาทางด้านฝั่งผู้ช่วยเป็นอะไรเอ่ย
ฝั่งเชฟผู้ท้าชิง
เหมือนแบบ
pink peppercorn ไหมคะ
pink peppercorn
pink peppercorn
มันจะมี
เป็น vinaigrette
คุณตาครับและที่เราเห็นนะครับในตอนนี้ผู้ช่วยของเชฟผู้ท้าชิงนะครับได้นำเอา dill lemon เนี่ยนะครับมาหมักกับเนื้อกั้งแล้วนะครับซึ่งส่วนผสมก็จะมี dill lemon ผิวเลมอนมะนาวผิวมะนาวหอมแดงพริกไทยเขียวพริกไทยชมพูนะครับแล้วผมไปสอบถามเชฟมานะครับเดี๋ยวจะหั่นเต๋านะครับเพื่อจะเป็นกั้งทาท่า on top ด้วยอูนิแล้วก็ไข่ปลา lumpfish นะครับในเมนู mix tartar ละครับ
โอ้ย lumpfish ด้วยฮะ
เออเป็น
ไข่ปลานะครับ
เป็นปลาเป็นไข่ปลา
คือเขาบอกว่าอี pink peppercorn เนี้ยชอบมากเป็น ingredient ที่เน่ชอบใช้ที่สุดเลยคือมีความเผ็ดน้อยๆของพริกไทยและหอมมากนะคะ
Pink peppercorn เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยยิ่งเอามาใช้กับพวกซีฟู้ดเนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยให้รสชาติและรสสัมผัสเนี่ยดีขึ้นมาก
เหลือเวลาอีกสิบวินาที
และ
เก้า
แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง
ยกมือครับ
หนึ่งหมดเวลา ยกมือขึ้นครับเยี่ยม
สำหรับเมนูแรกของฝั่งเชฟกระทะเหล็กได้เลือกเมนูผ่านน้องมนคิดถึงตลาดปลาซึกิจิมาสู้กับเมนู mix tartar ของเชฟผู้ท้าชิงมาดูกันว่าเมนูไหนจะสามารถทำคะแนนขึ้นนำได้ก่อนกัน
เมนูที่หนึ่งจากเชฟกระทะเหล็กเป็นการผสมผสานของกั้งดองน้ำปลาที่เรามักพบเห็นเวลาไปเที่ยวตากอากาศเอามาผสมกับกลิ่นของความเป็นญี่ปุ่นเสิร์ฟมาให้ทานแบบสดชื่นในรูปแบบของเซวิเช่ค่ะ เชฟผู้ท้าชิงค่ะ เมนูนี้เชฟได้นำกั้งมาทำเป็นทาทา เพิ่มรสชาติให้น่าสนใจด้วย Pink Peppercorn จากนั้นเสิร์ฟลงบน Stracciatella ที่มีส่วนผสมของทรัฟเฟิลเป็นชีสสไตล์อิตาเลียน ที่ทำให้รสชาติทาทาในจานเข้ากันอย่างลงตัว
โอ้เรื่องรสชาตินี่จริง ๆ แล้วดีทั้งคู่เลยนะครับ เพราะว่าอันนึงออกไปทางไทย อันนึงออกไปทางตะวันตกนะครับ ผมต้องบอกว่าผมชอบของเชฟผู้ท้าชิงครับ เพราะว่าเขามีตัวชีสเหมือนเป็นครีมอยู่ด้วย พอกินเข้าไปแล้วเนี่ยมันผสมกลมกลืนไปกับตัวกั้งสดครับ
ค่ะ
เห็นด้วยครับ
เห็นด้วยค่ะ ตอนแรกที่ชิมของเชฟกระทะเหล็กเนี่ย รู้สึกว่าเป็นเมนูที่กลมกล่อมนะคะ แล้วก็น้ำยำเนี่ยมีความจี๊ดจ๊าดน่าประทับใจมาก แต่พอไปชิมของผู้ท้าชิงเนี่ย ความอ่อนของมันเนี่ยไม่ได้ลดความอร่อยของตัววัตถุดิบลงไปเลยนะคะ กลับทำให้ตัววัตถุดิบเนี่ยเด่นชัดขึ้นมาอีกต่างหาก เพราะฉะนั้นให้ผู้ท้าชิงค่ะ
ค่ะ
Both chefs have really made a very good job. In terms of creativity, it's not easy to, to present it. I uh, would rather vote for chef, the challenger chef, because of the fine components of the cream cheese makes it easy going down actually. Really like the taste, very nicely balanced. Fantastic job.
ค่ะ
Heliconia H Group.